ดอกนี้สวยๆนะครับได้มา150แล้วไปครับเลมอนมาก่อนครับผมคูณไปถึง4แบบนี้เพชรกัญญามาไหมเพชรกัญญาไม่มาแต่แบงค์เป็นม้วนๆมาครับผมเพชรกัญญาช่อง2มาไม่มีอะไรมาเลยครับดอกนี้สวยงาม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจร่วมกันทั่วโลกเลยนะครับวันนี้ก็พบกับทรัมป์ในรายการประธานาธิบดีตีแตกอีกเช่นเคยวันนี้ทรัมป์จะพามาเล่นเกมนี้นะครับมานานแล้วแต่ยังเก๋าอยู่นะครับแตกดีมากๆเลยเขาบอกกันมานะชื่อเกมว่า Lucky Piggy นะครับหรือว่าหมูนำโชคนั่นเองครับพร้อมแล้วนะครับไปเลยนะครับวันนี้ทุนน้อยร้อยเดียวนะครับอยู่กับประธานาธิบดีตีแตกอย่างทรัมป์นะครับจะเล่นให้ดูนะครับเกมนี้คือเกมหมูนำโชคนะครับไม่ใช่สิงโตนำโชคแน่นอนนะครับผมแต่ใครๆหลายคนอาจจะบอกว่าสิงโตนำโชคหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่นะครับเกมนี้หมูนำโชคต้องให้นะครับผมเล่นในไม้หนึ่งเท่านั้นนะครับดูดิจะให้บ้างหรือเปล่าครับสิงโตนำโชคหรือหมูนำโชคของเราไม่ให้เลยนะครับตอนนี้ไม่มีเหี้ยอะไรมาเลยนะครับนิ่งๆไปเลยนะครับนิ่งๆมานะครับหลายทีแล้วจะ10ทีแล้วยังนิ่งนะครับผมยังนิ่งนะครับมีไม้อาวมาเป็นก่อนเคแบบนี้นะครับผมมาแล้วไหลตามด้วย Q แบบนี้คูณไปแล้วฮะคูณมาตอนนี้คูณ3แล้วเพชรมานะครับเพชรกัญญานะครับผมตอนนี้เพชรกัญญามาแบบนี้ A ตามมาต่อครับผมสวยงามครับทุนได้คืนและได้กำไรมาด้วยนะครับเพราะว่าคูณไปถึง5แบบนี้เต็มข้อแบบนี้เลยนะฮะเต็มระบบครับเล่นในไม้หนึ่งก็ทำได้นะครับผมบอกได้เลยว่ารู้เรื่องเลยทุกคนเงินรางวัลก็โต31มาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะเพิ่มเป็นไม้5เลยตอนนี้อย่าหยุดยั้งเพิ่มเป็นไม้5เพราะว่าได้กำไรมาแล้วนะครับผมกระดิ่งมาพร้อมกับเคแบบนี้ไหลเจช่องแรกมาไหมไม่มีเฮียมาแล้วนะครับผมได้มาอยู่2นะครับเล่นในไม้5ขาดทุนนะฮะขาดทุนอีกแล้วนะครับอีกในอีก1ไม้นี้นะครับผมไม่มีอีกแล้วไม่มีอีกแล้วไปต่อไปกันต่อเลยเคมากับ Q แบบนี้ครับสวยงามครับผม A ไหลมาต่อคูณไปถึง3เข้าไปแล้วลุ้นให้คูณกันไปเยอะๆนะถ้าคูณเยอะได้เยอะนะครับผมได้เหรียญมาฮะเหรียญกลายเป็นคูณ4แบบนี้แล้วก็หยุดนะสูงสุดคูณแค่4ได้มา5นะครับได้เท่าทุนนั่นเอง Q มาก่อนครับลุ้นให้มันคูณเยอะๆทุกคนถ้ามันคูณเยอะเราก็ได้เยอะนะครับเหรียญมาแบบนี้นะจ่ายแพงๆนะครับดอกนี้คูณไปถึง3กระดิ่งเต็มข้อมาคูณ3ไปเรียบร้อยครับหมุนไหลกลายเป็นคูณ4นะครับแต่ดอกนี้ได้มาสวยงามได้มา22ทุกคนมีเล็กมีน้อยเก็บผสมปนเปกันไปนะครับมีโอกาสลุ้นให้ได้เลยนะดอกนี้เต็มข้อเต็มระบบแต่คูณน้อยอยู่คูณน้อยได้มาแค่1นะครับโอ้โหไม่ทันใจวัยรุ่นเลยเพิ่มไม้เป็นไม้10เฮ้ยเมื่อกี้เล่นไม้เฮียอะไรวะเอาเล่นเป็นไม้5เลยเพิ่มเป็นไม้10เลยแล้วกันทุกคนมาเอาแล้วทุกคนไหลมาแบบนี้เล่นในไม้5ค่อยเห็นผลหน่อยไหลลงมามีไวให้แบบนี้มะนาวมานะครับมะนาวหรือว่าเลมอนของเรามานะครับเลมอนมาแล้วก็นิ่งไปแล้วเกือบได้ scatter แต่ scatter ก็ยังไม่ลงมาให้นะเคมาสวยงามเคแบบนี้แหละที่เราต้องการเพชรมาเพชรกัญญาพากันไปเล่นด้วยกันเลยนะเหรียญมาต่อครับคูณ4ไปแล้วนะทุกคนตอนนี้คูณ4มาแล้วมา Q มาต่อครับคูณ4ยาวๆครับตอนนี้ไหลเป็นคูณ5นะฮะแล้วก็ไม่ให้เลยนะครับผมดอกนี้สวยงามได้มาอีก126ทุกคนไปต่อเนื่องไปต่อเนื่องแบบนี้สวยงาม KQ มาแรกๆไม่ต้องจ่ายเยอะเอาเน้นไหลก่อนมีโอกาส scatter อีกตัวหนึ่งมา scatter เพิ่มอีกตัวเดียวไม่มีแต่มีกระดิ่งลงมามีโอกาสลุ้นต่อเนื่องครับในไม้10มาลุ้นต่อเนื่องเพชรกัญญามาต่อเนื่องเพชรกัญญาแบบนี้แล้วลุ้นให้ scatter มาอีกหนึ่งชิ้นอีกหนึ่งชิ้นนั้นไม่มาแต่ได้เหรียญกับตัวกระดิ่งมานะครับดอกนี้สวยงามครับแล้วก็ยังมีแบงค์ที่เป็นม้วนๆนะครับผมไหลมาตอบมีเหรียญไหมไม่มีอะไรแล้วนะครับผมหยุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ scatter น่าจะต้อง4ตัวขึ้นไปนะสำหรับเกมนี้แต่เงินรางวัลก้อนโตมาก่อนครับ 144 เห็นกันหลัดๆเลยแบบนี้นะครับน่าจะเข้า scatter นะไม่เข้านะครับขออนุญาตเพิ่มมาเป็นไม้30เลยตอนนี้ทุนกลายเป็น400แล้วนะทุกคนนะค่อยๆปั้นจาก100กลายเป็น400แล้วตอนนี้ยังไม่ได้เลยนะครับมีโอกาสลุ้น4หมุนเรียบร้อยกระดิ่งมาแบบนี้นะฮะกระดิ่งมาสวยๆไหลต่อไหมไม่ไหลแล้วนะครับผมโอ้โหน่าเสียดายมากๆเลย K มาครับแบบนี้ดอกแรกต้องลุ้นให้มันจ่ายน้อยก่อนเพื่อไหลไปคูณนะนี่ไม่ได้ที่ใหญ่เลยนะครับได้มา3นะขาดทุนเยอะมากครับเหรียญมากก็โอ้โหเหรียญมาจ่ายโคตรแพงเลยนะดอกแรกเหรียญก็แพงแล้วนะครับผมได้มา90ดอกนี้นะลุ้นไปกันต่อมีไหม A มาก่อนแบบนี้ให้มันไหลเยอะๆนะครับลุ้นไหลแบบนี้ครับคูณ2เข้าไปดอกนี้สวยๆนะครับได้มา150แล้วไปครับเลมอนมาก่อนครับผมคูณไปถึง4แบบนี้เพชรกัญญามาเพชรกัญญาไม่มาแต่แบงค์เป็นม้วนๆมาครับผมเพชรกัญญาช่อง2มาไม่มีอะไรมาเลยครับดอกนี้สวยงาม238มีเล็กมีน้อยเก็บผสมปนเปกันไปทุกคนเอาละครับเรียบร้อยสวยงามแบบนี้เลยตามท้องเรื่องแต่ไม่ไหลเว้ยได้เท่าทุนว่ะได้เท่าทุนมาแบบนี้ครับคิวมาไหลๆค่อยไหลไหมไหลไปปล่อยให้ไหลไปเป็นแบงค์เป็นปึกๆม้วนๆแบบนี้นะไหลไปมะนาวมาโอ้โหมะนาวไม่มาวะได้มา60กว่านะครับมะนาวไม่มานะน่าเสียดายช่วงนี้มะนาวแพงด้วยสินะครับแบงค์กับคิวมาแบงค์กับคิวมาแล้วอะไรมาต่อไม่มีที่อะไรมามีโอกาสลุ้น scatter อีกแล้วนะครับแต่ไม่มาเลยนะครับ scatter มาแบบนี้อ้าวไหลไปแบบนี้ครับลุ้นมาลุ้นลงมาเปลี่ยนเป็น Y แบบนี้ได้แบงค์มาครับผมคูณ2เข้าไปแล้วก็เปลี่ยนไปโอ้โหไม่ได้เว้ยไม่ได้เว้ยไปต่อไม่มีที่อะไรได้ครับไล่ไม้แบบนี้ไม่มีอะไรได้ยังนิ่งๆทุกคนยังนิ่งไม่มีอะไรให้เลยนะครับยังไหลไม่ค่อยดีคิวมาแบบนี้กับแบงค์เอามาแล้ว Y เยอะแบบนี้ต้องให้แล้ว Y เยอะมาเป็นกระดิ่งนะครับคูณ2ไปแบบนี้แล้วไหลไปต่อเป็นอะไรเป็น A มาแบงค์ช่องแรกได้ไหมแบงค์ช่องแรกเถอะแบงค์ช่องแรกไม่มีเพชรกัญญาไม่มาได้มา100ดอกนี้นะถึง 1,000 แน่นอนครับแตกดีแตกไม่ค่อยแตกแค่นั้นเองนะครับถ้าแตกดีแตกหนักต้องแตกมากกว่านี้นะครับลุ้นกันไปต่อครับตอนนี้ยาวๆไปไหมครับผมไหลมาด้วย Q แบบนี้แล้วก็ไหลมาเป็นเหรียญนะครับคูณ2มาดอกนี้ได้มา60แล้วแล้วก็ตัว K ตามมาต่อครับไหลไปคูณถึง4แล้วทุกคนให้ต่อเป็นมะนาวคูณ4มาดอกนี้เริ่มแพงแล้วเริ่มเห็นท่าแท้ความแพงแล้วมาครับแบงค์มา Q แบบนี้คูณ5ครับสูงสุดแล้วเพชรกัญญามาไหมเพชรกัญญามาเต็มข้อเต็มระบบดอกนี้บอกเลยรู้เรื่องกับเบื้องแตกแน่นอนดอกนี้เอาเรื่องแล้วหยุดเป็นที่เรียบร้อยครับบอกได้เลยว่าดอกเดียวเท่านั้นที่พลิกผันแล้วก็เปลี่ยนโลกให้เราเนี่ยสวยงามจริงๆเลยครับพอจังหวะไหลคูณ5นี่คือเหมือนน้ำป่าไหลหลากทุกคนไม่มีใครหยุดยั้งเขาได้นะฮะตอนนี้เงินรางวัล super mega มา 3,121 แล้วนะครับผมโอ้โหมาให้เห็นกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอสรุปเลยฮะวันนี้อยู่กับไปดีแตกทุนน้อย100เท่านั้นนะครับเอาเงินมาแค่100เท่านั้นนะเล่นให้ดูไล่ไม้มาจนถึง30แตกทีเดียวนะครับได้มาถึง 3,100 กว่าเลยเยอะมากๆเลยในวันหน้าใครอยากทำเล่นเกมอะไรรีวิวเกมอะไรคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ See you again tomorrow.